สวัสดีครับ ผมชื่อนายประพันธ์อละอปฏิบัติงานที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่บึงแห่งหนึ่งมีบริการเครื่องเล่นทางน้ำให้แก่นักท่องเที่ยว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ครับมีที่โดดน้ำพิสดารตั้งอยู่มีคนโดดลงไปนั่งในเบาะแล้วคนหนึ่งนะครับไอ้อ้วนแกโดดลงมาเลยฉันรอแกอยู่เนี่ย
เอ้ยฉันกลัว
จะกลัวอะไรวะ
แกตัวผอมอะแกก็โดดได้สิส่วนฉันน่ะตัวอ้วนจะโดดได้เหรอ
ได้โดดลงมาเหอะเนี่ยฉันดันลมจากข้างหน้าเนี่ยให้เต็มเลยมันจะได้พองพองแล้วแกก็ได้โดดสบายไง
เอานะเอานะเอาแกดันแล้วฉันโดดนะ
เฮ้ย อ้วน
อ้าวเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนฟ้าเนี่ย
แล้วเพื่อนขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
ก็แกโดดฉันก็ลอยขึ้นมาเนี่ย
อ้าวเหรอแล้วจะลงยังไงอ่ะ
ก็ลงอย่างเงี้ยล่ะ
เอา
ไปดูกันอีกทีครับนี่ครับคุณอ้วนนี่จะโดดน้ำนะครับเพื่อนก็เลยลงไปดันลมไว้ให้ครับพออ้วนโดดเท่านั้นคนดันก็ลอยละลิ้วขึ้นฟ้าเลยครับเนี่ยลอยแบบเนี้ยแล้วก็ตกลงไปในน้ำ โอ้โห แรงส่งของอ้วนเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆครับเพื่อนเนี่ยถึงจะตกใจแต่ก็สนุกอยู่ไม่น้อยนั่นไง แหมอ้วนเอ้ยแรงส่งของแกเนี่ยมันเหลือเชื่อจริงๆ
โอ้โหอะไรกันนี่ไม่อยากจะเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆเหลือเชื่อจริงๆคนแค่ standing นั้นเป็นจริงได้ไง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
โอ้เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
พอคนอ้วนกระโดดลงมาคนที่อยู่บนเบาะก็ลอยขึ้นฟ้าก่อนที่จะตกลงมา
ขอขอบคุณคุณประพันธ์อ่อนละอศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงเรื่องโดดจนเพื่อนลอยตกน้ำ